สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง น้องขี้แกล้งจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ข้าวฟ่างคอปเตอร์มากินข้าวแล้วลูกแม่ทำเสร็จแล้ว โอเคครับแม่ข้าวฟ่างไปกินข้าวกันเฮ้ย เราแกล้งพี่ดีกว่าพี่ไปกินก่อนเลยเดี๋ยวหนูขอยืนอยู่ตรงนี้ก่อน อ่าแล้วแต่ แม่ครับวันนี้ทำข้าวอะไรอะครับมีงานว้าวอร่อยมากเลยค่ะแม่ เดี๋ยวเราแกล้งพี่ดีกว่าเดี๋ยวเราบอกว่า ให้พี่ไปเก็บหนังสือเพราะหนังสือพี่อะมันหล่น พี่ อะไร หนังสือพี่หล่นน่ะเอาเหรอเดี๋ยวพี่ไปเก็บก่อนนะเรื่องอะไรอ่ะ อ๋อเรื่องดาบพิฆาตอสูรที่พี่ซื้อมาโอ้โหเรื่องนั้นพี่ชอบมากเลยเดี๋ยวพี่ไปเรื่องโปรดซะด้วยไปดีกว่า เอ้าไหนอ่ะมันหล่นตรงไหนเดี๋ยวหาก่อน <laughs> ลูกจะทำอะไรอ่ะ อ๋อแม่คะอันนี้มันคืออะไรเหรอคะเนี่ยค่ะไหนไหนไหน เนี่ยค่ะอันนี้อ๋อเดี๋ยวแม่ดูให้เดี๋ยวแม่ดูให้นี่ไงอันนี้มันเป็นอันนี้เฮ้ยใส่ ใส่ เฮ้ยเมื่อกี้เราเห็นยาถ่ายอยู่ในห้องเดี๋ยวเราไปเอามาดีกว่า เห็นแม่บอกว่าเอาไว้ถ่ายงานให้ลูกค้า เพราะว่า ไอ้นั่นน่ะ นี่ไง ใส่ลงไปเลย ใส่อะไรเหรอลูกอ๋อหมายถึงใส่เสื้ออันนี้อะค่ะ อ๋อโอเคโอเค เอ้าไม่เห็นมีเลยนี่ ตรงนี้หรือเปล่าเอ้าก็ไม่มีเดี๋ยวน้องแกล้งเนี่ย แกล้งมา นี่ไม่เห็นมีอะไรเลยข้าวฟ่างแกล้งพี่เหรอ ไม่ได้แกล้งนะพี่ อ่ะแล้วแต่ พี่จะกินข้าวแล้ว โอเคพี่ หืมแกล้งพี่อีกแล้วนะ อร่อยไหมพี่อร่อยอยู่แล้วสิฝีมือแม่ อ่ากินหมดแล้ว อุ๊ย ปวดท้องอ่ะอืม อะไรเนี่ย เอ้ยไปเข้าห้องน้ำดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย ฮ่าพี่เฮ้ยเอาไป โอ้ย <coughs> โอ๊ยทำไมมันปวดท้องขนาดนี้เนี่ยกินอะไรเข้าไปเนี่ยเราก็กินอาหารฝีมือแม่ปกติไม่มีอะไรเสียเลย โอ้ยโอ้ย นี่ ตอนที่พี่ไปเก็บหนังสืออะ เอาอะไรใส่ลงไปในอาหารพี่หรือเปล่า เปล่านะพี่ อืมแล้วไปบังอะไรเอ๊ะ พี่จำได้นี่ว่าตรงนี้มันจะมีกล่องยาที่เป็นยาถ่ายอะที่แม่จะเอาไปถ่ายงานให้ลูกค้ามันหายไปไหน เอ็มใช่อันนี้หรือเปล่า เฮ้ยนี่แกล้งพี่เหรอเนี่ย <laughs> โดนหนูแกล้งแล้วพี่ <laughs> แม่ครับ อะไรจ้าลูก น้องแกล้งผมอะครับแกล้งอะไร ก็น้องเอายาถ่ายที่แม่จะเอาไปถ่ายงานให้ลูกค้าครับเอามาใส่อาหารให้ผมแล้วผมก็อุ๊ยไปก่อนนะคะแม่เอาอะไรเนี่ย โอ๊ย อือหือ อะไรเนี่ยทำไมน้องเราขี้แกล้งขนาดนี้ อือหือฮ่าฮ่าโดนเราแกล้งแล้วต่อไปจะแกล้งอะไรพี่ต่อดีนะ อ้าวหนูไปแกล้งพี่เขาเหรอลูกไม่ได้แกล้งนะคะแม่อ่ากินข้าวกินข้าวอย่าเพิ่งพูดอะไร ฮ่าฮ่า ยำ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  หมดแล้วค่ะแม่หืมนี่ยัดปากเข้าไปเลยเหรอ โอ้โหเช็ดปากหน่อย โอเคค่ะแม่เดี๋ยวหนูขอเข้าไปเล่นในห้องก่อนนะคะเออไปไปไป แกล้งพี่ซะหน่อย เฮ้ยนี่ไงคอมพี่เดี๋ยวเปิดหน้ารูปที่พี่ไม่ชอบแล้วกันนี่รูปนี้เลยรูปลิงยิ้มพี่บอกว่าน่าเกลียดพี่ไม่ชอบ <laughs> เปิดไว้เลยเป็นวิดีโอด้วย แล้วก็เอาหนังสือดาบพิฆาตอสูรที่พี่ชอบเอาไปซ่อนดีกว่า เอาไปซ่อนไว้ไหนดีนะ เอ่อซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าละกัน <laughs> ไปดีกว่าเดี๋ยวพี่สงสัย อ้าวลูกเล่นเสร็จแล้วเหรอเล่นเสร็จแล้วค่ะแม่ เดี๋ยวหนูมานั่งดูทีวีดีกว่า โอ้ย หืมแสบจริงๆเข้าไปเล่นอะไรดีกว่า เออเล่นเกมดีกว่าเปิดเครื่องเฮ้ยนี่มันรูปลิงโอ้โหน่าเกลียดมากเลยแล้วอะไรเนี่ยโอ้โหมีเสียงเพลงด้วยปิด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  โอ้โหสงสัยน้องแกล้งเราอีกแล้วเนี่ยอ่านหนังสือดาบพิฆาตอสูรก็ได้เอ้าหายไปไหนเนี่ย หายไปไหนอะไปถามแม่ดีกว่า แม่ครับอะไรจ๊ะ หนังสือดาบพิฆาตอสูรผมหายครับแม่ ไหนไหนพาแม่ไปดูหน่อย หนูเก็บไว้ตรงไหนเก็บไว้ตรงนี้อะครับแม่ หรอ อืม เอ๊ะ อะไรโผล่มานั่นน่ะลูก เอ๊ะ มันเป็นฉากหลังสีดำๆ เฮ้ย นี่มันหนังสือดาบพิฆาตอสูรของผมเนี่ยครับแม่ ใครเอามาซ่อนเนี่ย อืม สงสัยต้องเป็นน้องแน่ๆเลยครับ อืม น่าจะใช่นะลูก เพราะว่าเมื่อกี้น้องเข้าห้อง ตอนที่ลูกเข้าห้องน้ำน้องก็เข้ามาในห้อง หืม แสบจริงๆเลยน้องหนูเนี่ย นี่น้องเอาหนังสือพี่ไปแอบแล้วก็มาเปิด รูปลิงที่พี่ไม่ชอบอีก แล้วแถมยังจะมาเปิดเพลงในเครื่องพี่อีก แล้วก็เอาหนังสือดาบพิฆาตอสูรพี่ไปซ่อนอีก ฮ่า โดน โดนหนูแกล้งอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า หืม น้องขี้แกล้ง ฮ่าฮ่า ฮ่า ไปปั่นจักรยานดีกว่า เอ๊ะ อะไรเนี่ย โอ๊ยปวดท้องอีกแล้วเพราะยายยาถ่ายแท้ๆ ลูกอย่าไปแกล้งพี่เขาสิลูก ก็ได้ค่ะแม่ หนูขอออกไปดูข้างนอกก่อนนะคะ ได้จ้ะ ระวังรถด้วย ไม่มีรถหรอกค่ะนะแม่ในหมู่บ้านเรา <laughs> จักรยานเราอะ ยางแบนไม่ได้เพราะมันเป็นยางที่แข็งแต่จักรยานยางพี่อะไอ้นั่นได้ <laughs> นี่เข็มเอามาเจาะเลย โอ๊ยเจาะไม่เข้า <coughs> นี่ไงยางรั่วแล้ว <laughs> อย่างนี้ก็ขี่ไม่ได้หรอกยางแบนขนาดเนี้ย <laughs> เข้าบ้านดีกว่า แม่คะหนูเข้าบ้านแล้วนะคะ เอ้าทำไมออกไปดูวิว เร็วจังอะลูก อ๋อก็ข้างนอกมันร้อนนะคะแม่ร้อนตรงไหนนี่แดดไม่มีเลย อ๋อ พอดีมันร้อนสำหรับหนูอะค่ะแม่ อ๋อโอเคโอเคโอเคโอ้ย โล่งแล้ว ผมขอออกไปขี่จักรยานเล่นนะครับแม่ ได้จ้ะ ลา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  ว่าไปเข้าฟ่างอ่ะเป็นน้องขี้แกล้งจริงๆเลยแกล้งเราไปทุกอย่าง ไม่เป็นไรไปขี่จักรยานผ่อนคลายดีกว่าเอ้า ทำไมยางมันแบนน่ะโอ้โหแบนมากเลยอ่ะใครเอาเข็มอะไรมาเจาะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงมันเป็นรูเล็กๆเป็นรูเข็ม อะไรเนี่ยเดี๋ยวไปถามแม่ดีกว่า <coughs> หรือข้าวฟ่างจะมาแกล้งเรา แม่ครับอะไรอีกล่ะจ๊ะลูก จักรยานผมยางแบนครับเหมือนมีคนเอาเข็มมาเจาะเลยมันเป็นรูเข็มอะครับฮะจริงเหรอมีกี่รูโอ้โหผมจะไม่นั่งนับทำไมเอ้ยไม่ใช่แม่หมายถึงว่ามันมีรูเยอะไหมเยอะครับแม่เหมือนเจาะหลายทีเลยอืมใครแกล้งลูกอีกล่ะ ข้าวฟ่าง อะไรพี่ แกล้งพี่อีกแล้วใช่ไหม ฮ่า <laughs> เดินหนูแกล้งแล้ว <coughs> หืมแกล้งพี่อีกแล้วนะน้องขี้แกล้งจริงๆเฮ้ย ไปเล่นในห้องแม่เออไม่ใช่สินี่มันห้องน้ำ ห้องแม่กับห้องพ่อดีกว่า อะไรเนี่ยน้องเราขี้แกล้งจริงๆเลยลูกไปแกล้งพี่เขาทำไม อะไรครับแม่หนูไม่ได้แกล้ง <laughs> โอ้ยลูกฉันนี่แสบจริงๆเลย <laughs> แกล้งอะไรต่อดีนะ อืมเฮ้ยเมื่อกี้เห็นพี่นั่ง ไอ้นั่นไงเอ้ยเนี่ยพี่เขากำลังนั่งอยู่เดี๋ยวเราไปเอารีโมทแอร์มาปิดดีกว่า ค่อยๆเดิน เฮ้ยน้องเราขี้แกล้งจริงๆเลย เฮ้ย นี่ไงรีโมทแอร์ปิดแอร์เลย เอ๊ะเสียงอะไรอะสงสัยหูแว่วมั้ง <laughs> เดี๋ยวเราแกล้งแน่ไปอ่านหนังสือเอ้ยไปเล่นคอมพี่ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวไปโหลดเกมให้เต็มเครื่องเลย เฮ้ยเล่นอันนี้ก่อนเอ๊ะทำไมเหงื่อเราเริ่มออกแล้วอ่ะเอ้าใครมาปิดแอร์เนี่ยแล้วเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงตี๊ดอย่าบอกนะว่า ข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างทำอะไรเนี่ยมาปิดแอร์ห้องพี่ทำไม หนูไม่ได้ปิด <laughs> โอ้ยเรามาเล่นเกมอะไรโอ้โหเกมเต็มคอมพี่เลย อะไรพี่หนูก็แค่โหลดมาเล่น หืมน้องขี้แกล้งจริงๆพี่จะตั้งฉายาให้หนูเอ้ยให้น้องว่าให้ข้าวฟ่างว่า ข้าวฟ่างขี้แกล้งหรือน้องขี้แกล้งดีนะเนี่ย เอาน้องขี้แกล้งก็ได้พี่ <laughs> หืม ได้ แม่ครับน้องแกล้งผมอีกแล้วโอ้ยแกล้งอะไรกันอีกเนี่ย แม่ชักจะไม่ไหวแล้วนะ ไปไปไปนั่งไปสงบสติอารมณ์ น้องขี้แกล้ง เดี๋ยวไปเอา หนังสือหนังสือแล้วก็เอากล่องดินสอของพี่ออกมาดีกว่าพี่จะได้โมโห <laughs> น่าสนุกจริงๆเลย นี่เอาออกเลยนี่วิชาภาษาไทยภาษาคณิตภาษาอังกฤษนี่เอามาออกมาให้หมดเลยเอามาแอบไว้ตรงไหนดีนะ เอามาไว้บน ในลิ้นชักดีกว่า <laughs> แม่คะ อะไรจ๊ะ หนูแกล้งพี่อีกแล้วเหรอ ก็ใช่นะสิครับแม่แม่ถามน้อง ขอโทษค่ะแม่พี่หนูขอโทษนะ เออไม่เป็นไร วันหลังก็อยากแกล้งพี่อีกล่ะเดี๋ยวพี่ไปทำการบ้านผมขอไปทำการบ้านก่อนครับแม่ ได้จ้ะ ฮ่าเอ๊ะน้องหัวเราะเลย หยิบการบ้านออกมาเลยเออเอ้า หายไปไหนหมดอ่ะ เอ้า อะไรเนี่ยหายไปไหนหมดอีกแล้ว เอ้า เนี่ยกล่องดินสออ่ะก็อยู่ในกระเป๋าเหมือนเดิมแต่สมุดการบ้านเราหายไปหมดเลย อยู่ไหนเนี่ยอยู่ในลิ้นชักน้องแน่ๆเลยเพราะน้องชอบแกล้งเรา ไม่มีหรือว่าจะมาแกะในนี้ โอ้โหเต็มเลย กล่องสีเราก็มาอยู่นี่อือหือ อยู่การบ้านเราอยู่ทุกวิชาเลย ไม่ไหวแล้วนะน้องขี้แกล้งขนาดนี้เนี่ย แม่ครับน้องแกล้งผมอีกแล้วแกล้งอะไรกันอีกจ้าลูก ผมไม่ไหวแล้วครับแม่มีน้องขี้แกล้งขนาดนี้ครับ <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่องน้องขี้แกล้งเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าสนุกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Shanamonroll ด้วยนะคะบ๊ายบายแต่ว่าถ้าไม่สนุกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบาย